แบรนด์ Phutawan เป็นอีกหนึ่งแบรนด์น้ำมันมะพร้าวที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงค่ะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้ผลิตแบบสกัดเย็นด้วยวิธีการเหวี่ยงความเร็วสูงทำให้ปราศจากสารเคมี และยังรักษากลิ่นหอมและรสชาติมะพร้าวเอาไว้ได้ นอกจากนี้ยังคงคุณค่าสารอาหารได้อย่างครบถ้วนเพราะไม่ได้ผ่านความร้อน มะพร้าวที่ใช้ผลิตก็เป็นมะพร้าวที่ไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม สามารถใช้ได้ทั้งการเช็ดทำความสะอาดผิว การหมักเส้นผมและการรับประทานเลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกบริสุทธิ์สกัดจากมะพร้าวไทยที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี ผ่านการรับรองมาตรฐาน USDA สกัดด้วยวิธีทางธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนจึงทำให้แร่ธาตุและวิตามินต่างๆยังคงอยู่ครบถ้วนโดยเฉพาะวิตามิน E มีคุณสมบัติช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวหนังทำให้ดูอ่อนเยาว์ อีกทั้งยังช่วยบำรุงเส้นผมอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะใช้ภายนอกเท่านั้นนะคะ แบรนด์นี้ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับอันดับอื่นๆแต่คุณภาพก็สมราคาเลยค่ะ นอกจากจะเป็นที่รู้จักในฐานะแบรนด์ที่ผลิตกะทิกล่องที่ได้รับความนิยมแล้ว ชาวเกาะยังมีผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวทาผิวมาให้เราเลือกสรรด้วยนะคะ โดยน้ำมันมะพร้าวของชาวเกาะผลิตจากน้ำกะทิสดด้วยวิธีสกัดเย็น โดยใช้เครื่องเหวี่ยงแยกไม่ใช้ความร้อนและสารเคมีในกระบวนการผลิต น้ำมันมะพร้าวมีความใสสะอาดและมีกลิ่นหอมมะพร้าวอ่อนๆผู้ใช้จริงรีวิวว่าช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น มีให้เลือก2ขนาดคือ 400 มิลลิลิตรและ 200 มิลลิลิตรค่ะ เขาค้อทะเลภูเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่ผลิตน้ำมันมะพร้าวสำหรับทาผิวค่ะ โดยน้ำมันมะพร้าวของแบรนด์นี้เป็นน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็นไม่ใช้ความร้อนในการสกัดไม่ใส่สารกันเสียและสารเคมีไม่มีการฟอกสีหรือแต่งกลิ่นทั้งยังอุดมด้วยวิตามินอ e และกรดธรรมชาติ 3 ชนิดที่ช่วยปกป้องและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน กระตุ้นความยืดหยุ่นของโครงสร้างผมและผิวให้สุขภาพดี ได้รับการรับรองมาตรฐาน USDA บรรจุภัณฑ์มีขนาดเล็กพกพาสะดวก I-nature น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณภาพดี มีกลิ่นหอมของมะพร้าวอ่อนๆไม่เหม็นหืนแบรนด์นี้เคลมว่ามีวิตามินอ e ธรรมชาติสูงกว่าวิตามินอ e สังเคราะห์ในเครื่องสำอางทั่วไป 40-60 เท่าด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยให้ผิวเต่งตึง ยกกระชับ นอกจากนี้ในกระบวนการผลิตยังไม่มีการแต่งสี กลิ่นทำให้สามารถใช้ได้ทั้งในการนวดตัว ทาผิวหลังอาบน้ำใช้บำรุงเส้นผมและรับประทานเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีติดบ้านไว้แค่ขวดเดียวก็คุ้มค่าแล้วค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกของทรอปิคาน่าผลิตจากมะพร้าวออร์แกนิกจากบริเวณลุ่มน้ำตาปี ภาคใต้ของประเทศไทยผลิตด้วยกรรมวิธีสกัดเย็นจากเนื้อมะพร้าวและเยื่อหุ้มมะพร้าว จึงทำให้น้ำมันมะพร้าวของทรอปิคาน่าอุดมไปด้วยกรดลอริก วิตามินอี สารต้านอนุมูลอิสระน้ำมันมะพร้าวของทรอปิคาน่าเหมาะทั้งสำหรับรับประทานและบำรุงผิวหนังและเส้นผม ข้อดีของน้ำมันมะพร้าวทรอปิคาน่าก็คือสินค้ามีขนาดเล็กพกพาสะดวก อีกทั้งยังมีราคาย่อมเยาอีกด้วยค่ะ Plearn เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวชุมชนจังหวัดสมุทรสงคราม ใช้ผลผลิตในพื้นที่เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ด้วยเครื่องเซนทริฟูจเครื่องระบบเหวี่ยง ที่อุณหภูมิต่ำว่า 6 องศาเซลเซียส ทำให้ได้น้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพสูง แบรนด์นี้มีจุดเด่นที่กลิ่นหอมนุ่มของมะพร้าว น้ำมันมีสีใสเหมือนน้ำ ทั้งยังได้มาตรฐาน GMP หรือเกณฑ์ในการผลิตและควบคุมผลผลิต เพื่อให้ผู้ผลิตมีแนวทางในการผลิตอาหารได้อย่างปลอดภัยดังนั้น นอกจากใช้เพื่อบำรุงผิวแล้วจึงสามารถรับประทานได้ด้วยค่ะ AgriLife น้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกผลิตโดยไม่ผ่านกรรมวิธี unrefined โดยใช้น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ 100% ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้สะอาด ปลอดสารเคมีและยังสามารถรับประทานได้ นอกจากนี้แบรนด์ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน USDA แคนาดาออร์แกนิกและผ่านการรับรองของอย.ไทยอีกด้วยค่ะ AgriLife มีน้ำมันมะพร้าวหลายขนาดให้เลือกสรร แต่มีข้อเสียคือขนาดค่อนข้างใหญ่ ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการพกพาเท่าไหร่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวทาผิวออร์แกนิกสูตร Extra Virgin เป็นน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติที่มีคุณประโยชน์สูง ผลิตที่อุณหภูมิ 0-5 องศาเซลเซียส ทำให้ยังรักษาสารอาหารสำคัญในมะพร้าวได้อย่างครบถ้วน และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งทาผิวหมักผมและทำอาหารมีคุณสมบัติช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการเพิ่มปริมาณ HDL หรือก็คือไขมันที่มีความหนาแน่นสูง ซึ่งเป็นไขมันดีสินค้ามีขนาดกระทัดรัดสะดวกแก่การพกพามากๆค่ะ น้ำมันมะพร้าว Coco'Car เป็นน้ำมันมะพร้าวแท้ 100% สูตรสกัดเย็นผลิตจากมะพร้าวเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทย ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งจากอย. USDA และแคนาดาออร์แกนิกทำให้มั่นใจได้ว่าปราศจากสารเคมี รีวิวจากผู้ใช้จริงบอกว่าน้ำมันมะพร้าวแบรนด์นี้มีกลิ่นหอม น่าใช้ทั้งยังมีหลายขนาดให้เลือกสรรสามารถใช้ได้ทั้งทาผิวหมักผมและทำอาหารเลยค่ะ เรียกได้ว่าครบครันทีเดียวสินค้าตัวนี้ทางผู้ผลิตแจ้งว่าสามารถเก็บรักษาได้นาน 2 ปี นับจากวันที่ผลิตนะคะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด